โครงงานการเตรียมเปลือกแคปซูลแข็งจากคอลลาเจนสกัดจากแมงกะพรุน โดยนายธนบดี เลาลักษณเลิศ นายลภัส พรธนมนตรี และนายฐาปกรณ์ พิพัฒน์ผจง โดยในปัจจุบันเปลือกแคปซูลยาที่ใช้กันในท้องตลาดนั้น จะทำมาจากเจลาติน ซึ่งได้มาจากคอลลาเจนจากหมูหรือวัว ทางไขกระดูกและผิวหนัง แต่ในผู้บริโภคบางกลุ่มนั้นไม่สามารถบริโภคเจลาตินจากหมูได้ อีกทั้งเจลาตินจากวัวนั้นยังมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อวัวบ้าอีกด้วย ในเปลือกแคปซูลแข็งซึ่งทำมาจากเซลลูโลสของพืชนั้น ทางคณะผู้จัดทำได้ศึกษาแล้วค้นพบว่ามีขั้นตอนและค่าใช้จ่ายที่สูง ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงเลือกนำแมงกะพรุนมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาในส่วนตรงนี้
ต่อไปเป็นวิธีการทดลองนะครับ ขั้นตอนแรกครับเราทำการดองแมงกะพรุนโดยการใช้สูตรของกรมประมงซึ่งจะดองทั้งหมด สอง ครั้ง ขั้นตอนต่อไปเป็นการสกัดเจลาตินนะครับ โดยใช้กรดซัลฟูริกจะได้เจลาติน type A โซเดียมไฮดรอกไซด์จะได้เจลาติน type B ต่อไปก็เป็นวิธีการตรวจคุณภาพของเจลาตินนะครับ โดยตรวจความแข็งแรงและความหนืดครับ โดยใช้เครื่อง gelmeter และ viscometer ตามลำดับครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการตรวจปริมาณโปรตีนนะครับ โดยวิธี บี ซี เอ Colorimetric Assay ซึ่งเราจะมีโปรตีนมาตรฐานคือ bovine serum albumin ซึ่งเป็นโปรตีนที่ได้จากวัวนะครับ แล้วแบ่งการทดลองเป็น สาม ชุดนะครับ ซึ่งเราจะนำเจลาตินไปละลายน้ำแล้วแบ่งออกมาเป็นชุดแรกนะครับ เราจะให้อุณหภูมิที่ แปดสิบ องศา ชุดที่สองครับ เราจะไปผสมกับ เอส ดี เอส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชุดที่สามครับ เราจะทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง แล้วต่อไปก็จะทำการ run เอส ดี เอส Page นะครับ ซึ่งเราใช้ สาม ชุดการทดลองเหมือนกับการทดลองครั้งที่แล้วครับ ซึ่งเราก็จะเตรียม separating gel stacking gel แล้วก็ทำการ run เอส ดี เอส Page ออกมาครับ ต่อไปครับก็จะเป็นการตรวจ พี เอช ของเจลาตินนะครับ ซึ่งเราก็ทำการละลายเจลาตินนะครับ แล้วเทียบกับสารละลาย buffer แล้วใช้เครื่องวัดขึ้นมานะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะทดสอบการละลายของเปลือกแคปซูลนะครับ โดยจำลองสภาพในกระเพาะอาหารและลำไส้ครับ
ในส่วนผลการทดลองนะครับ จะได้ว่าปริมาณเจลาตินที่สกัดได้ในครั้งที่ หนึ่ง สามารถสกัดออกมาได้ สามสิบเจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในเจลาติน A สี่สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ในเจลาติน B และครั้งที่ สอง ได้ หกสิบจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในเจลาติน A และ หกสิบสามจุดหนึ่ง ในเจลาติน B ครับ ส่วนความแข็งแรงและความหนืดของเจลาตินที่สกัดได้ยังไม่สามารถหาได้เพราะสารละลายนั้นไม่แข็งตัวครับ ค่า พี เอช ของเจลาตินในครั้งที่ หนึ่ง ได้ค่า พี เอช สี่จุดเจ็ดเจ็ด ในเจลาติน A แปดจุดสี่สี่ ในเจลาติน B และครั้งที่ สอง ได้ สี่จุดแปดหนึ่ง ในเจลาติน A เก้าจุดสี่หก ในเจลาติน B ครับ การวัดปริมาณของโปรตีนเพื่อใช้ใน เอส ดี เอส Page นะครับ โดยวิธีให้ความร้อน การสกัดด้วยกรดได้โปรตีน ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การสกัดด้วยเบสได้โปรตีน สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ วิธีตั้งที่อุณหภูมิห้อง การสกัดด้วยกรดได้โปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และการสกัดด้วยเบสได้โปรตีน สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนโมเลกุลของเจลาตินนะครับ ก็การสกัดด้วยกรดจะให้แถบสีที่เข้มในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เค ดี เอ และการสกัดด้วยเบสจะให้แถบสีที่เข้มในช่วง หกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เค ดี เอ ครับ ความสามารถในการละลายของตัวแคปซูลยังไม่สามารถดำเนินการทดลองได้ เพราะว่ายังไม่ขึ้นรูปแคปซูลครับ แล้วก็จากผลการทดลองทั้งหมดยังไม่สามารถสรุปผลได้ เพราะว่าการที่เจลาตินยังไม่สามารถจะละลายได้หมดทำให้ไม่สามารถวัดค่าต่างๆได้ครบครับ